กรอก Submission form อย่างไรให้ไม่ต้องโดนแก้บ่อยๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะคะ ตอนที่สาม เราก็จะพูดถึงหัวข้อถัดไปในเรื่องของการกรอกเกี่ยวกับอาสาสมัคร หรือบางที่ก็จะเขียนว่าผู้ร่วมเข้าร่วมการวิจัย หรือ subject นั่นเองนะคะ ก็จะบางที่ก็แล้วแต่แบบฟอร์มนะคะ บางที่เขาก็จะให้กรอกว่าในการวิจัยครั้งนี้มีกลุ่มเปราะบางหรือเปล่าคือ vulnerable group นะคะ ซึ่งบางที่เขาก็จะมี choice ให้เลย เช่น กลุ่มนักโทษ กลุ่มสตรีตั้งครรภ์ ผู้ป่วยทางจิต ผู้พิการ เด็กอ่อน ผู้ป่วย เอช ไอ วี ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่มีก็บอกไม่มีนะคะ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่น้องๆหลายคนก็พลาด เพราะว่าบางครั้งนั้น บางคนโดยธรรมชาติเขาไม่ใช่กลุ่มเปราะบาง เช่น คนที่อายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ เขาเป็นนักศึกษา เราถือว่าเขาโตแล้วนะคะ เขาโตแล้ว เขาสามารถที่จะพิจารณาอะไรเองได้ ถือว่าไม่ได้เป็นกลุ่มกลุ่มเปราะบาง แต่วันใดก็ตามที่เราไปเก็บข้อมูลกับคนที่อายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี หรือ ยี่สิบสอง ปีก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาเป็นนักเรียน เป็นนักศึกษา โดยที่ครูไปเก็บในนักเรียน แบบนี้ก็อาจถือว่านักเรียนเป็นกลุ่มเปราะบาง เพราะอะไรคะ เพราะว่า นักศึกษาเหล่านั้น นักเรียนเหล่านั้นไม่กล้าที่จะปฏิเสธคุณครูค่ะ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ อันนี้ก็ก็ติ๊กให้ถูกต้องนะคะ นี่ถัดไปค่ะ เขาก็จะเป็นหัวข้อว่า วิธีการเข้าถึงอาสาสมัครนะ อันนี้การการเรียงนี่อาจจะแตกต่างกันไปนะคะ น้องๆก็ก็ค่อยๆพิจารณาไป ซึ่ง แบบฟอร์มแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน พี่ดูตามแบบฟอร์มนี้นะคะ วิธีการเข้าถึงอาสาสมัครนะคะ หรือว่าวิธีการเข้าถึงกลุ่มตัวอย่าง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Recruitment process คือวิธีการเข้าถึงกลุ่มตัวอย่าง น้องส่วนใหญ่เลยจะไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่อยากทราบค่ะว่า อยู่ดีๆอ่ะเราจะเข้าถึงหรือไปหากลุ่มตัวอย่างนั้นได้อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เราจะสำรวจความคิดเห็นนะคะของเอ่อผู้บริโภคนะคะต่อสินค้าใดสินค้าหนึ่ง เราจะ เข้าหาหรือเข้าถึงผู้บริโภคกลุ่มนั้นอย่างไร จะเข้าถึงอย่างไรคะไปยืนหน้าร้าน หรือ จะ ไป คอย ถามว่าใครเคยใช้สินค้านี้ให้กรอกด้วย หรือจะเข้าไป อยู่ในออนไลน์แล้วก็ประกาศว่าใครเคยใช้สินค้านี้ให้ตอบด้วย หรือจะเข้าถึงแบบไหนต้องบอกนะคะ นี่คือเรื่องของการเข้าถึงกลุ่มตัวอย่างที่เคยใช้สินค้านี้ ถัดไปค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เราอยากรู้นะคะว่า นักศึกษานะคะนักศึกษา ในในมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะมีความเห็นอย่างไรต่อ วิชานะคะหรือการเรียนการสอนหรือสิ่งต่างๆในมหาวิทยาลัย เราอยากรู้นะคะ เราจะเข้าถึงนักศึกษาเหล่านั้นอย่างไร นะคะมีหลายวิธีนะคะเช่นหนึ่ง ปิดประกาศปิดประกาศตามห้องอาหารโรงอาหารตามสถานที่ต่างๆว่า รับสมัครนักศึกษา ตอบแบบสอบถาม เกี่ยวกับความคิดเห็นต่อสมมุติว่าเป็น เรื่องของ ระบบการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยนะคะนี่คือปิดประกาศ นี่คือวิธีการเข้าถึงนะคะก็คือปิดประกาศหรือ จะเข้าไปใน กลุ่มนักเรียนขณะที่นักเรียนถูกเรียกมาประชุมนะคะประชุม ประชุมการเรียนการสอนหรือประชุมผู้ปกครองประชุมนักเรียนแบบนี้ นักเรียนนักเรียนนักศึกษามารวมตัวกันแล้วเราเข้าไปประกาศ ว่าใครสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการให้มา ให้ไปติดต่อที่ห้องนั้นห้องนี้ หรือ เราจะเอาแบบไหนเอาเป็นแบบว่าเอาฝากครูไปนะคะฝากครูไปไปถามในแต่ละห้อง นะหรือจะวิธีไหนก็ต้องแจ้งมาเพราะบางวิธีเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมบางวิธีเป็นวิธีที่นักเรียนไม่มีโอกาสปฏิเสธ เข้าใจไหมคะเช่นถ้าเราบอกว่าอ่ะคุณครูนะคะ สมมุตินักเรียนมีทั้งหมด สิบห้องบอกครูไปเลยค่ะสิบคนสิบคนนี้นะไปไปประกาศว่านักเรียนคนไหนสนใจก็ให้ส่งชื่อเข้ามาให้ครูทุกคนนะคะไปบอก เมื่อครูประจำชั้นไปบอกนักเรียนในห้อง นักเรียนอาจจะเกรงใจคุณครูนะคะเช่นบางครูบางคนก็เอาเอาไปไปคนนี้คนนี้ไปไปเข้าร่วมไปแบบนี้นักเรียนก็อาจจะไม่มีโอกาสได้ปฏิเสธ ถึงเขาไม่อยากเข้าร่วมแต่เขาก็ไม่มีโอกาสปฏิเสธนี่คือความสำคัญของการเข้าถึงกลุ่มตัวอย่างหรือเราอยากจะสำรวจ เราอยากสำรวจความคิดเห็นของประชาชนใน หมู่บ้านนี้ นะคะอยากสำรวจความคิดเห็นของประชาชนในหมู่บ้านนี้ เราจะเข้าถึงประชาชนในหมู่บ้านนี้อย่างไร เราจะไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะคะอย่างหมู่บ้านเนี่ยเราอาจจะไปบอกผู้ใหญ่บ้านว่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ช่วยเลือก บ้านที่มีคุณสมบัติแบบนี้แบบนี้ให้หน่อย เราจะเดินเข้าไปสัมภาษณ์ในแต่ละบ้านเอง หรือ เราจะขอรายชื่อ แต่ละบ้านนะคะจากผู้ใหญ่บ้านแล้วเราสุ่มเลือกเอง หรือเราจะเดินเข้าไปในหมู่บ้านแล้วเลือกเอง แบบไหนต้องอธิบายมาค่ะเพราะบางวิธีก็อาจจะดูไม่เหมาะสมนะคะเพราะฉะนั้น วิธีการ เข้าหาวิธีการ recruit กลุ่มตัวอย่างนั้นมีความสำคัญแล้วก็อย่างกรณีที่พี่บอกเมื่อกี้นะคะว่าถ้าเกิดจะต้องมีการประกาศประชาสัมพันธ์นั้นเราต้องส่งแผ่นประกาศมาให้กรรมการพิจารณาด้วย เช่น บางที่นะคะอาจจะเอากระดาษนั้นไปปิดตามห้องเรียนหรือตามมหาวิทยาลัยนะคะว่ารับสมัครนักศึกษาที่อยากจะเข้าร่วมโครงการ การ ตอบความพึงพอใจต่อระบบการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยนะคะก็เขียนข้อความนี้ส่งมากรรมการจะได้ดูค่ะว่าข้อความที่ส่งมานั้นเป็นการจูงใจจนเกินไปไหมเป็นการบังคับไหมเป็นการให้ข้อมูลที่ตรงถูกต้องไหมเพราะพี่เคยเจอนะคะบางครั้ง ข้อมูลที่ไปปิดประกาศนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริงหรือชักจูงจนเกินไปเช่นบางแห่งบอกว่าขอเชิญร่วมโครงการนี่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 ฟรีนะคะขอเชิญร่วมโครงการนี้แล้วก็เขียนฟรีตัวใหญ่ๆ สนใจติดต่อนี่นี่นี่โดยที่ไม่บอกว่าเป็นโครงการวิจัยแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องค่ะ ต้องบอกด้วยว่าเป็นโครงการวิจัยนะคะและก็ไม่ควรที่จะเน้นคำว่าฟรีนะคะ โดยที่ไม่ใส่รายละเอียด เช่น เเราจะต้องเขียนว่าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการวิจัยนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติดังนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เป็นต้นนะคะต้องส่งใบนี้มานี่คือวิธีการ recruit นะคะหรือว่า recruitment process ซึ่ง จะต้องเขียนให้ละเอียดให้ละเอียดเลยนะคะทีนี้ถัดไปหัวข้อถัดไปก็คือว่าแล้ว กระบวนการขอความยินยอมนั้นทำอย่างไร อันนี้ก็สืบเนื่องจากเมื่อกี้นะคะว่าสมมุติว่าเราประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วประกาศเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วมีนักเรียนมีนักศึกษาสนใจเดินเข้ามาในห้องว่าเออหนูสนใจค่ะ นะคะหนูสนใจค่ะ เราก็จะต้องมีนักวิจัยหรือคนที่ไม่มีอิทธิพลต่อ ต่อนักเรียนคนนั้นต่อนักศึกษาคนนั้นเป็นคนที่มาขอความยินยอม เข้าใจไหมคะคือสมมุติว่านักเรียนสนใจและเดินเข้ามาปรากฏว่าเป็นคุณครูละค่ะเป็นคุณครูที่ที่สอนนักเรียนนี่แหละค่ะนั่งอยู่นักเรียนเดินเข้ามาแล้ว เอ่อไม่อยากทำนะคะก็ ออกไปก็ปฏิเสธไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะต้องเป็น นักวิจัยหรือเป็นคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อต่อต่อนักเรียนคนนั้นเป็นคนที่มาขอความยินยอม เพราะฉะนั้นจะต้องระบุค่ะว่าใครเป็นคนขอความยินยอมยกตัวอย่างอีกที่หนึ่งก็คือว่ากรณีที่คุณหมอนะคะอยากจะเก็บข้อมูลจากคนไข้ นะคะอยากเก็บข้อมูลจากคนไข้ ก็จะไป ขอความยินยอมหรือจะไปชวนคนไข้เข้าร่วมโครงการคุณหมอไปเองเลยนะคะเป็นนักวิจัยแล้วก็เป็นคน ดูแลรักษาคนไข้เอง ก็เดินเข้าไปบอกว่าเออ คุณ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 ตาคะ อยากจะชวนเข้าร่วมโครงการวิจัยนี้คุณตายินดีไหม แบบนี้ ผู้ขอความยินยอมคือแพทย์ผู้รักษาและเป็นผู้วิจัยเองแบบนี้ก็ถือว่าไม่เหมาะสมเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณตาไม่กล้าปฏิเสธค่ะ จริงไหมคะโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ไม่กล้าละค่ะที่จะปฏิเสธคุณหมอเพราะอะไรเพราะว่า บางทีก็เกรงใจบางทีก็อุ้ยตายแล้วถ้าเราไปปฏิเสธเดี๋ยวคุณหมอจะไม่รักษาเต็มที่เดี๋ยวคุณหมอไม่ชอบเดี๋ยวคุณหมอแกล้งเดี๋ยวคุณหมอถ่วงคุณหมอ เลี้ยงไข้ต่างๆนะคะเราต้องใส่ไปด้วยว่าใครเป็นผู้ขอความยินยอมซึ่งตรงนี้กรรมการเขาก็จะพิจารณาค่ะว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมถ้าไม่เหมาะสมกรรมการเขาก็จะแจ้งค่ะว่าผู้ที่ไปขอความยินยอมนั้น ไม่เหมาะสมนะคะเขาก็จะแนะนำให้เปลี่ยนนะอันนี้ก็ต้องใส่ไปนะคะนี่คือส่วนของเรื่องนี่แค่นี่แค่เรื่องของกลุ่มตัวอย่างและการขอความยินยอมนะคะเดี๋ยวคลิปถัดไปพี่ก็จะกล่าวถึงเรื่องของประชากรแล้วล่ะค่ะ